จนเล็บเหมือนเล็บหนูมันจะอันนั้นแล้วอะ
จริง
ทำงานก็ได้ มันติดเชื้อราเลยนะน่ะ
อืมก็นั่นน่ะสิเราก็ไม่เคย ยา
เจ็บไหม
เริ่มละยา หนูต้องทนพี่หนูต้องทน หนูต้องทนพี่หนูต้องทน หนูต้องทนให้ได้
นิดนึงพอเอาออกแล้วก็จะ
เดียว ลง
โล่ง
หนึ่งสอง
ลูกลูกมึงนี่นั่งเครียดเลยอีแม่ผูกปากไว้แหละ
อืม
สยองตัวเองอะนะ
เฮ้ย อืม
ทำไมมันฝัง
ดูดิ
ก็อย่างนั้นแหละมันฝัง
เบายัง
อืม
เนื้อมัน
อ่ะพอแล้วพอ
เนื้อมันฝัง